อ่ะ วันศุกร์ครับต่อจากเมื่อวานเลยนะครับเมื่อวานนี้เราอยู่กันที่ขาดทุนใช่ไหม เมื่อวานนี้เราบอกว่าขาดทุน 5% นะครับ หมายความว่า100เราขาดทุน5บาทหรือลด5บาท หรือต่ำขายต่ำกว่าทุน5บาทเท่ากับว่าเราต้องขาย95เมื่อวานเราลองคิดกันมาเรียบร้อยเลยเนาะใช่ไหมแต่เราเทียบแค่100อย่างเดียวใช่ไหมครับอ่ะวันนี้มาลองเทียบถ้ามันไม่ใช่100ล่ะนะครับ ถ้าครูบอกว่าสมมติว่าโจทย์เขาให้มาเป็นแบบนี้แล้วเขาบอกเราว่า ถ้าเขาบอกว่าเขาลงทุนนะครับ ทุน300บาท นะครับ แล้วเขาเมื่อเขาขายไปแล้วเขาบอกว่าเขายอมขาดทุน ครูจะคำว่าขาดทุนง่ายๆเนาะ ขาดทุนนะครับ 10% นะครับหรือ10%นะครับมีค่าเท่ากันนะครับ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าอ๋อแล้วถ้าเราลงทุน300ขาดทุน 10% เราจะขาดทุนทั้งหมดกี่บาท ก็มาขึ้นวิธีทำเนาะ ตรงนี้จะเป็นวิธีทำแล้วนะครับไม่ง่ายแบบเมื่อวานแล้วแต่จะ เพิ่มทัดเข้าไปนิดนึงนะครับ เราเทียบจากเขาที่แล้วเอาแค่ตรงคำว่าขาดทุน 10% ก่อนนะครับเทียบจาก100บาทเหมือนเมื่อวานนี้ จำได้ไหมครับ อ่ะเทียบแบบ100บาทก็คือ ลงทุนนะครับ100บาท ขาดทุน10บาท ใช่ไหมอันนี้คือความหมายที่1ใช่ไหมครับแล้วก็ค่อยมาเทียบว่าลงทุน1บาท ขาดทุน10ส่วน100โทษบาท อันนี้นะครับ แล้วจึงมาเทียบทุนจริงๆก็คือ300ใช่ไหมครับลงทุน300บาท ขาดทุน ก็เอา300คูณด้วยตัวบนอันนี้ก็คือ แบบนี้ นะครับแล้วตัด 0ตัด0ตัด0ตัด0เวลาหนูตัด จับเป็นคู่นะลูกไม่ใช่หนึ่งตัวตัดหมดเลยนะครับ เพราะว่าเมื่อชั่วโมงที่แล้วชั่วโมงก่อนนะนี่ครูเห็นไหมเขาเป็นแบบนี้ ดูนะ30 32ส่วน4คูณ8หนูเอา4ขึ้นไปตัดข้างบนได้แค่ตัวเดียวได้แค่ตัวเดียวคือ4 1 4 4 5 4 6 24 47 28 48 32แบบนี้ก็ได้ทีเดียวนะครับแต่ที่คุณเจอคือ เขาตัดแบบนี้เลย4 1 4 4 2 8 4 8 32แบบนี้ตัด2รอบแบบนี้ได้ไหมไม่ได้นะครับตัดได้รอบเดียวนะโอเคนะ หนูต้องตัดใหม่นะลูกถ้าหนูตัดหลายรอบอย่างนี้ทำให้มันผิดนะครับตัดได้แค่รอบเดียว อ่ะเมื่อตัดเสร็จนะครับเราก็จะคูณออกมา นะครับ30คูณ1ได้30อันนี้คือ ความหมายแรก นะครับ วิธีทำต่องงเลยบางคนงงเอ้า ทำไมมีวิธีทำต่อล่ะครับครู เราทำความหมายแรกไปแล้วเดี๋ยวเรามาทำความหมายที่2ต่อ ลงทุน100 บาท เมื่อกี้เรายอมขาดทุน10 บาทแสดงว่าเราต้องขายเท่าไหร่ครับ ขาย90อันนี้ความหมายที่2จำได้ไหม จำได้ไหมเมื่อวานอ่ะเนาะใช่ไหมมีความหมาย2ความหมายใช่ไหมถ้าจำไม่ได้ดูหน้านี้นะนี่ใช่ปะ เมื่อกี้เราทำความหมายที่1อันนี้ไปแล้ว นะครับนี่ความหมายที่1นี่เราทำความหมายที่2อยู่นะโอเคนะครับ หมายต่อ อ่ะเทียบเหมือนเดิมครับ ลงทุน1 บาท ขาดทุน มันจะใช้ว่าขาดทุนไม่ได้ครับ จะใช้ว่าขายนะครับ90ส่วน100 บาท ไปต่อครับ ลงทุน300 บาท ขาย ก็เอา90ส่วน100คูณด้วย300อ่ะตัดครับตัด0ไป1ตัว ตัด0อีก1ตัวเหลือ30คูณ9ก็มาคูณในเศษกระดาษ30คูณ9 9 0ได้0 9 3เท่าไหร่27ก็ขายไป270 บาทอย่าลืมใส่บาทให้ครูด้วยนะอย่าลืมใส่หน่วยด้วยนะครับ อันนี้เป็น ตัวอย่าง ที่1นะครับ ดูล็อกตัวอย่างที่1ลงไปด้วยนะ แล้วทำแค่2ข้อพอวันนี้เบาๆพอวันนี้วันศุกร์แล้ว นะครับงานไม่เยอะนะครับอ่ะเรามาดูซิว่าครูจะให้งานยากน้อยขนาดไหน แคปหน้าจอนี้แล้วล็อกโจทย์ล็อกโจทย์ว่าล็อกตามลงไปด้วยนะครับ อ่ะมาดูกันบ้านกันนะครับ แบ่งเป็น2 part แล้วกันเพราะเดี๋ยววัน จันทร์ครูจะมาเฉลยเนาะ นะครับวันจันทร์เราจะมาเฉลยกันนะครับ part ที่1อยู่ที่ เอาเป็น ไม่ต้องยากมากเนาะ ลงทุน ถ้าคำว่าทุนแล้วกัน ทุน500อ่ะขาดทุน นะ ขาดทุน 15% อันนี้ข้อหนึ่งนะ เอาดูข้อสอง ทุน 3,200 บาท ขาดทุน 6% อ่ะ โอเคสองข้อนะครับ อันนี้นะครับวันนี้เอาไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับ อย่าลืมลอกตัวอย่างด้วยนะครับลูกแล้วเจอกัน วันจันทร์ เฮ้ยเราจะได้เจอกันแล้วนี่นะ โอเคแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายปุ้นปุ้น